สวัสดีครับ ผมปั๊บจาก Oak Club นะครับผมเป็นผู้จัดการสาขา RCA แล้วก็สาขานวลจันทร์ครับผม ก็สำหรับโช้คบล็อกตัวนี้นะครับผมเป็น new product ใหม่ของทางร้านนะฮะ ก็คือเป็น strut ปรับเกลียวปรับหนึบไม่ได้ เป็นระบบ twin tube ก็คือจะเป็นระบบแก๊สกึ่งน้ำมัน น้ำมันจะค่อนข้างเยอะกว่า ให้ feeling ที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็หนึบครับผม โช้คอัพสไลด์กระบอก strut ปรับเกลียวนะครับ ดีกับลูกค้าที่เอาโช้คเดิมไปอัดน้ำมัน หรือว่าไปตัดสปริง หรือใส่สปริงโหลด ก็คือตัวนี้สามารถปรับ สไลด์กระบอกโช้คปรับสูงต่ำได้เลย ไม่ต้องไปตัดสปริง หรือว่าไม่ต้องไปบีบสปริงให้สปริงเสียค่า K ครับผม สำหรับรถที่รองรับณตอนนี้นะครับผมก็จะมี Civic อี จี อี เค Jazz จี อี จี เค City Toyota ก็ Vios Yaris ทั้งโฉมเก่าโฉมใหม่นะครับผม แล้วก็พวก Almera March Swift อะไรเงี้ยครับ ครับผมก็สำหรับตัวบล็อกนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท พร้อมติดตั้งครับ ประกัน หนึ่ง ปีไม่จำกัดระยะทาง ในกรณีที่อยู่ในประกันแล้วโช้คมีปัญหาเราเคลมเปลี่ยนให้ทันที หรือถ้าในกรณีที่หมดประกันไปแล้ว ก็สามารถกลับมา service กับเราได้ทั้ง สอง สาขาทั้งสาขาที่จรัญแล้วก็สาขานวลจันทร์ครับผม เรามีทั้งหมด สาม สาขา สาขาที่มี service ก็คือจะมีสาขาจรัญ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็สาขานวลจันทร์นะครับผม ส่วนสาขา RCA ก็จะขายเสื้อผ้าไลฟ์สไตล์ซะส่วนใหญ่สำหรับลูกค้าที่สนใจโช้คบล็อก แล้วก็สินค้าอื่นๆของทาง Oak Club นะครับผม ก็สามารถชมทาง Facebook ชื่อ Facebook ก็คือ Oak Club Thailand หรือว่าจะเป็น Gap by Oak Club นะฮะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง ครับผม หรือจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งเบอร์สำรอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด หก หก แปด ครับผม ลูกค้าท่านใดใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ